สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ้าว โดนๆจะมีโอกาสได้พ้อกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ <coughs> พ้อพี่พ้อน้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง สัพเพเหระคือเก่านะครับ ต่างพบปะกันเนาะ มันห่างหายไปโดนโพด ย่านเขาปิดช่อง <laughs> เอาเฒ่านี้เราเซาเฮ็ดแล้วตัวนี้จะปิดถิ่มกันนะว่าซั่นนะครับ เอายังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพียงแต่เวลาเฮาก็คือเก่านั่นแหละนะครับ เอาพ้อพี่พ้อน้องมื้อนี้ครับ เข้าหน้าหนาว เข้ายามหนาวเต็มตัวแล้วครับพี่น้อง <coughs> หนาวแท้ๆแล้วบัดนี้นะครับ มื้อเช้านะ คางสั่นกับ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 นะครับ สังเกตว่าน้ำในห้วยในฮ่องในสระในบ่อเฮาก็เริ่มใสแล้วนะครับ ปีกายขุ่นคือขี้เป็ดน้ำสระนี่นะครับ พอปีนี้เป็นตมเป็นหยังเมื่ออยู่โตเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการเติมจุลินทรีย์ลงไปนะครับ ก็เฮ็ดให้น้ำใสขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ เห็นโตปลาลอยโอลงเองเลงเลยนะครับพี่น้อง ปลาลอยเป็นแถวเลยนะครับ นั่นคือฤดูหนาวมาถึงนะพี่น้องเนาะ มาฮอดยามหนาวยามหนึ่งนะครับ ต้นไม้ต้นไรบางชนิดก็ผลัดใบไป บางชนิดคันได้น้ำได้ในก็ยังเขียวอยู่เลยนะครับพี่น้องนะครับ เรื่องของขวัญใจชาวทุ่งนะ ไอ้ป่าผักขาเนี่ยก็เท้าเครือแล้วว่าสิมาตัดมื้อใดก็บ่ได้ตัดจักเทื่อนะครับ <coughs> น้ำลงแล้วพี่น้อง แปนจ้างป้างเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ แล้วพาพี่น้องไปย่างเบิ่งจักหน่อย โอ้ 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 อ่ะ น้ำลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ว่ากันซะนี่เลยบ่เนี่ย น้ำใสแล้วพี่น้องนะครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา แหวกว่ายปทุมาอยู่ไหวๆ <laughs> น้ำใสแบบใดนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ นางเอกเขาเอาผักบุ้งมาให้ไว้ ให้ปลาได้อยู่ได้กิน ส่วนใหญ่ล่ะจะเป็นปลาดุก กับปลาทับทิมนี่พี่น้องเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นหลังอุลูดอุลูดอยู่แม่นเลยครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ มื้อวานมื้อก่อนก็เอาขึ้นเผาไปสองตัว โอ้ย แซ่บพี่น้อง ปลายามหนาวมันเด้อนะครับ มันเต็มท้องนะครับ เนื้อมันเนื้อหวานนะครับ พุ้น อุลูดอุลูดนี่ไว้เป็นแหล่งอาหารยามแล้งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับบ่อตกปลาหรือไอ้บ่อที่จะเปิดนะครับ ก็คงจะอยู่ฟากทางนั้นเนาะ เป็นบ่อใหญ่นะครับ บ่อนี้บ่เปิดนะครับ หรือท่านใดอยากเล่นกับปลาดุก อยากลองซิดปลาดุกลองเบิ่งก็ลองเบิ่งได้เนาะนะครับ มื้อวานมื้อก่อนก็ลูกหลานเขามากับเบ็ดไผเบ็ดมันทื่นลงนี่ ปรากฏว่าจ่อยจัด <laughs> เอาไส้เดือน เอาขี้กระเดือนมาเฮ็ดเหยื่อซั่น บ่กินเลย ปลามังสวิรัติบ่พี่น้องนะครับ บ่กินฮอดเหยื่อ <laughs> นะครับ แต่ว่าเอาห้ำปั้นลงบึ้มมาโลดนะ นี่ๆ พี่น้องนี่นะครับ ลอยโอโลเอเลงนี่แม่นเบิดเลยนะครับ ล่อหูล่อตาท่ามัจจุราชเลยนะครับ ก็คือน้ำมันใสนะครับ น้ำไฮ่ดินไฮ่นะครับ ปลามันก็จะเจริญเติบโตดีเนาะนะครับ เอาผักบุ้งลงมาให้นี่นะครับ ปุ่นทางปุ่นนะครับ พี่น้องย่างเบิ่งจะเข้าละนะครับ เอาแล้งแล้วพี่น้องบัดนี้ เข้าสู่หน้าแล้งเต็มตัวแล้วนะครับ เข้าสู่หน้าแล้งเต็มตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เข้าสู่ยามหนาวแล้ว น้ำใส ต้องๆ น้ำใสคือตาแมวแล้ว ใสติ่งลิงบ้านเฮาเอิ้นนะครับ พวกกะปูกะปีก็เข้าฮูเข้าไงไปแล้วบัดนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าคันขุดได้ยามนี้ก็แซ่บได้ เอาปูไปป่นนะครับ ป่นกับปูเขา <coughs> เป็นวิถีชีวิตแบบอีสานอีสานนะครับพี่น้องนะครับ อุ้ย ตะไคร้ก่อได้ก็บ่สั่น อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง ผักขามันเท้าเครือมาเพียละบัดนี้นะครับ ชะอมเนาะ ถ้าว่าจะได้ตัดออกบัดนี้นะครับ ตัด ตัด ตัดให้มันเสมอครับตัวนี้ แล้วก็ตัดลงนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเฮ็ดเป็นทางย่างชมวิวเลยบัดนี้ ย่างชมวิวรอบบ่อนี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ อวยขึ้นมาทางนี้ก็จะเห็นบ้านพักเนาะนะครับ เห็นบ้านพักนะครับ เป็นบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับพี่น้อง งามบ่พี่น้องนะครับ งามนะ พี่ให้น้องเบิ่ง อ่ะ งามเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาบรรยากาศหน้าหนาวหน้าหนาวมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ โอ้โห เตะต่อพร้อม อ่ะ คักคักคักพี่น้อง บรรยากาศให้เลยนะครับ ยามหนาว แดด ถึงแดดจะออกแต่ก็บ่แดดฮ้อนนี่พี่น้อง แดดบ่ฮ้อน คือเนื่องจากว่าอากาศมันเย็นแล้วนะครับ เป็นช่วงที่อากาศเย็นแล้วเนาะ <coughs> มาทางนี้ก็ฮ่มผักกะเดา ฮ่มกระถินณรงค์นะครับ อวยมาทางนี้ก็ฮ่มยูคา ของกิน มะฮุ่งนะ สุกแล้วก็มีอ้อนต้อนนี่ หลุมพอเพียงเฮาพี่น้องนะครับ มีหมากเขือข่าย มีหมากฮุ่ง หมากพริก หมากหยังกะปนกันไปพุ้น หมากเขือข่ายเฮา อากลากกันพุ้น เอา คลิปนี้คงจะสั้นๆ เท่านี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่นะครับ ย่านพี่ย่านน้องลืมก็เลยมาหาพี่น้อง เอาสาระบ่ได้ดอกนะครับ เอาวิวทิวทัศน์ธรรมชาติต่างๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องว่าหนาวแล้ว ท่านบ้านไผหนาวแล้วนะ นะครับ ส่วนมากจะอยู่เทิงดอยเขาจะหนาวเบิดปีเนาะนะครับ แต่สำหรับอีสานเฮา หน้าหนาวมาพร้อมกับความแห้งความแล้งนะบัดนี้ สังเกตว่าน้ำลงวืดๆ นะนี่นะครับ แต่เก่าหม่องขวัญใจชาวทุ่งยืนอยู่นี่ น้ำเพียงหัวเข่านี่พี่น้อง ลงแล้วบัดนี้นะครับ ปลาก็เริ่มเข้าไงนะครับ ปลาขอนก็มี ว่าหันนางเอกเขาไปหาปลาขอนบ่ได้จักตัวนะครับ เนื่องจากว่านกเอาไปกินเบิดนะครับ <coughs> คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจ สวัสดีครับผม